สวัสดีค่ะร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ มื้อนี้สิมารีวิวนะคะผานหกตาช้างนะคะ ดี เอช สองหกหก เจ ดับเบิลยู นะคะ ตัวนี้ใบงามๆเลยค่ะ ใบ ยี่สิบหก นิ้วนะคะใส่รถรุ่น M ค่ะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จะส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรค่ะ ตัวนี้มีคัดท้ายนะคะ คัดท้ายอ่าบ่ได้เอามาวางนำครบชุดค่ะ พร้อมใส่งานนะคะ ใบสวยๆเลยจ้ะท่านใดสนใจเข้ามาเบิ่งก่อนได้นะคะร้านอยู่อำเภอกุดจับค่ะ ติดถนนกุดจับสุวรรณคูหานะคะ ห่างจากอ่าตัวตลาดอำเภอกุดจับประมาณหนึ่งกิโลค่ะ รับเองต่อรองได้นะคะ ราคาลดได้ค่ะ รับเอง รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า นะคะ อีกเบอร์ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ค่ะ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ